พร้อมยังครับ
แป๊บนึงครับตัดได้ครับ
ยัง มาเลยสาวๆไม่อยู่ พอนุ่มรูปรอมั่ง พูดไม่ชัดฟังไว้ก่อนนะลูกค้า
ลูกฟูกชายป้ายจิงโจ้
ลูกค้าพูดไม่ชัดฟังไว้ก่อนนะครับ
ราคา 3,500 บาท ลูกรีวิวเหลือ 3,300 บาท
จัดคู่ลด500ลูกผู้ชายนะครับ สาวๆไม่อยู่อยู่แต่พวกหนุ่มๆ จ้า สวย ลูกผู้ชายนะลูกค้า สายเที่ยว
ขออนุญาตแม่ๆหนึ่งวันเปิดเป็นงานลูกผู้ชายเนื่องจาก สาวๆเที่ยว
เที่ยวหมดแล้ว แฟนเองเลยไม่มีใครอยู่ฮะแฟนเองเลย ต่อไปในแฟนนั้นได้เลย นี่นะลูกค้าสวยนะ
เอวเริ่มต้นอยู่ประมาณเท่าไหร่พี่คะ
30ถึง
30ขึ้นไป
36ไม่อะไร
ผมว่าไม่ได้วัดหรอกมันเป็นงานคละไซส์
ใช่เป็นงานคลาสไซส์เบื้องต้นในกระสอบก็ไล่ตั้งแต่ไซส์30 32 34 36
แต่ว่าไม่นะจ๊ะนี่ ผู้ชายรีวิวมันจะหน่อยนะลูกค้า10 เหรียญเหรอ300 กว่าบาท สวย ไม่รู้จะพูดอะไรนะลูกค้าเงียบไปหน่อย
ลูกค้าสนใจงานไหนสอบถามได้เลยนะครับ เนี่ยทีอย่างเงี้ย
ที่อย่างเงี้ยไม่พูด
ทีเงี้ยไม่พูด
นี่นะเอวน่ารักด้วย
อะไรคือเอวน่ารัก
เอวพอดีเลย ถุงแบรนด์ไม่รู้นะลูกค้า
เราจะพูดแค่เฉพาะแบรนด์ที่
รู้จัก
รู้จักพอ
สวยนะ
ไม่รู้แบรนด์อะไร
ลูกค้าคนไหนสนใจงานเพิ่มเติมสอบถามได้เลยนะครับลูกค้า
เดี๋ยวให้เอดมินรับนะลูกค้า
เดี๋ยวจะให้ลูก
พี่เอนจอยบอกว่า ไลฟ์กันแบบเงียบๆ
ใช่ครับวันนี้เราจะ ASMR ในการ ไลฟ์ลูกฟูก
<laughs> ติดไมค์ไม่ได้ครับติดปุ๊บจะเงียบปั๊บ
เอาไปต้องไม้ใช่ไหม
<laughs>
ขอลูกค้าเข้า Open Chat ด้วยนะครับคุณลูกค้า มีรายการอัปเดต จะมีอัปเดตใน
ไม่
Open Chat นะพี่พา
ใช่ ความพี่ไม่รู้เลย
เนี่ยก็อยู่หน้าไลฟ์กันมาทุกวัน
สาวๆเขาไม่อยู่พี่ก็ สาวอยู่สาวอยู่ไปก็ พ่อหน่อย
อะไร
สาวๆเขาอยู่พ่อหน่อยไม่ค่อย
อ๋อ
ไม่ต้องพูด
อยากดูงานไหนสอบถามได้นะครับ
ขอให้บอก
ลูกค้าสนใจงานไหน
ส่วนไทยอะไร
สอบถาม ลูกค้าสนใจงานไหนสอบถามได้นะครับหรือต้องการ
แต่อย่างเงี้ยเนี่ย
ดูรีวิวทักหาแอดมินขอรีวิวได้นะครับ
หลวงพี่รีบพูดไปเปล่าหลวงพี่ มาแล้วเว้ย พอนุ่มรูปหล่อมาแล้วเว้ย
ปกติเวลา
รูปหล่อ
สาว ปกติเวลาสาวๆเขาไลน์เขาพูดอะไรกันบ้างอะพี่ตรง
มา อย่าเพิ่งกิน มาก่อน
มาก่อนช่วยกันเปิดเร็วๆ
มาช่วยกันก่อนเร็ว อย่าเพิ่งกิน
เราก็อยู่ทุกวันนะแต่เวลาเขาไลฟ์เราก็จำไม่ได้พี่ว่าเขาพูดอะไรกันบ้าง
นี่เหรอ เดินแล้ว สภาพไม่เลยนะลูกค้าสภาพใช้ได้เลยจ้ะ รีดก็พอแล้วไม่ต้องไปซักหรอก
ลูกค้าบางคนแค่ไปนี่อย่างเดียวนะ อะไรนะเขาเรียกตีฟูตีฟู
ตีฟูมันจะฟูคืนนะ
ตีฟู
ตัวต้มตัวต้มตัวต้ม
ต้ม
เนี่ยลูกค้าตีฟูมันจะฟูคืนนะลูกค้า 3,500เท่านั้นนะราคา
ลูกรีวิวเหลือ 3,300 บาท
300 ซื้อจัดคูลดไปเลย
500 บาท
500 บาท
ใช่ไหม
ใช่
ตอบเลยมา
ตัวตุ่ม
กี่กิโลคะ
เขาระบุ100ตัวฮะเขาไม่ได้ระบุโลฮะ
กระสอบระบุมา100ตัวน่ะ
CPS
ECS CCS เลยเหรอ ขนาดอ่าน
CCS ไง ที่พูดอะไรวะ
CCS
ใช่เหรอ
ใช่
พูดแล้วก็ลืมแล้ว อันนี้รู้เลยไม่ต้องหลับตาก็รู้แล้ว
รู้เลย
ซาร่า รู้จักแค่นี้นะลูกค้า โอ้อันนี้ด้วยอันนี้ด้วย ทอมมี่นี่
ขออนุญาตไม่พูดชื่อแบรนด์นะ
พูดไปนะ
ไม่ได้ว่าอะไรนะ ไม่รู้
ไม่รู้ พูดมัวไว้ก่อน <laughs> เทียบอย่างนี้ดิ เออ สวย ลูก พี่คงหิวข่าวแน่เลย
อ๋อที่รีบในข้างหลังนี่ไม่พูดไม่จาเลยลูกพี่หิวข้าวแล้ว
หิว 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 สวย อันนี้ อะไรวะ
ตัวนี้สวย
ลืมแล้วแบรนด์นี้ ด็อกเตอร์ นี่ไงนี่ได้
อะไร
แบรนด์ ไม่รู้แบรนด์อะไรแต่ว่าได้ยินเจเขาเรียกอยู่
โดยรวมงานสะอาดมากนะครับลูกค้า
30 เหรียญว่ะ
แจ้งราคาใหม่หนึ่งรอบนะกระสอบ
บ้านอะไรวะ
3,500 บาท ลูกรีวิวเหลือ 3,300 บาท จับคู่ลดอีก
30 เหรียญ
500 บาทไปเลย
ก็ไม่รู้แบรนด์อะไรลูกค้า แต่มันรู้สึกว่า
รู้สึกว่ามันต้องเป็นแบรนด์
น่าจะเป็นแบรนด์ทำไมมันแพงขนาดนี้30 เหรียญเท่ากับ 1,000 กว่าบาท นี่ รู้สึกว่าแบนนะจ๊ะ แต่อ่านไม่ออก พูดไว้ก่อน
ไม่พูดเยอะ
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 <laughs> ของจริง
พูดเยอะไม่ได้เพราะไม่รู้จะพูดอะไร เดี๋ยวนับให้ที่นั่งนะลูกค้า
เดี๋ยวลงไลฟ์เดี๋ยว นับจำนวนตัวให้อีกทีนะครับ
นี่น่าจะแบนไม่รู้แบรนด์อะไร
ลูกผู้ชายป้ายจิงโจ้ ราคากระสอบละ 3,500 บาทลูกรีวิวเหลือ 3,300 บาทจับคู่ลดไปเลย200จับคู่ลดไปเลย500 บาท
500นี่นะลูกค้า สีสวยมากเค็มๆดี
กระสอบระบุ100ตัว
โอเคครับสวัสดีครับ